ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร OK Plus ได้คัดสรรสารสกัดจากกลุ่มวิตามินมากถึง 16 ชนิด ผสานการทำงานร่วมกันแบบ cofactor เพื่อที่จะช่วยฟื้นฟูในส่วนของระบบประสาทและสมอง ระบบไหลเวียนของเลือด การทำงานของหัวใจ ช่วยฟื้นฟูสารสื่อประสาท และการเคลื่อนไหวต่างๆ ให้กลับมาทำงานเป็นปกติ เพื่อให้เหมาะกับผู้ที่มีอาการโรคหลอดเลือดสมอง อัมพฤกษ์ อัมพาต แขนขาอ่อนแรง ภาวะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ ปวดหัว ปวดไมเกรน เวียนหัว มีอาการวูบ อาการปวดตึง คอ บ่า ไหล่ เบาหวาน ความดัน ไขมันในเลือดสูง มือชา เท้าชา ผลิตภัณฑ์ OK Plus ได้รับการรับรองจาก อย. และมีฮาลาล ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานระดับเอเชีย ผ่านมาตรฐาน GMP ด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย พร้อมกับทีมงาน R&D และนักวิจัย เพื่อให้ได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ และเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ ให้ OK Plus ได้ดูแลสุขภาพคุณทุกวัน